สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทนะคะ ที่ช่องนัทฟอร์แล้ววันนี้นะคะนัทก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม 77 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะนัทก็จะพามาชมตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น XLS นั่นเอง ตัวนี้ราคาเปิดตัวนะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 879,000 บาทค่ะ และตัวนี้แปลงโฉมอัปเกรดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า FORD เป็น Ford แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรงของ Raptor เหมือนเสมือนจริงเลยนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับกันชนด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็เป็นทรง Raptor ยาวแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างของคันนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าเราได้ติดตัวซุ้มล้อเข้าไปนะคะ ซึ่งซุ้มล้อตัวนี้นะคะ ก็เป็นซุ้มล้อที่มาพร้อมกับกันชนด้านหน้านั่นเองค่ะ ก็เป็นชุดของ Raptor นะคะ ก็จะมีรูปแบบแบบนี้แล้วก็ขนาดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วได้นะคะ ไม่ถึงกับ 6 นิ้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับแม็กยางก็จะเปลี่ยนเป็นแม็กยางขอบ 20 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นออฟเซ็ตลบที่ 18 นะคะ ส่วนยางตัวนี้นะคะก็เป็นยาง <laughs> สำหรับยางตัวนี้นะคะ ก็เป็นยางขนาด 20 ค่ะ ก็ซีรีส์ยางนะคะ 27555R20 นั่นเองค่ะอ่ะมาต่อกันที่ด้านหลังบ้างนะคะ พูดผิดพูดถูกกันไปเนาะสำหรับคันนี้อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เราได้ติดตัวครอบนะคะ ตัวนี้เป็นตัวครอบ FORD นะคะ เป็นฟอร์ดสีดำด้านทั้งแผ่นแบบนี้นะคะ ต่อมาเลยตัวนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กนะคะ ซึ่งกันชนเหล็กตัวนี้นะก็เป็นกันชนเหล็กขนาดหนานะคะ มาพร้อมกับไฟ ตัวนี้เป็นไฟถอยนะคะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ก็เท่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ สามารถทักหานัทได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัทนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่นัทจะนำเสนอต่อไปนะคะ